มื้อนี้สิมาเก็บผักแป้นไปคั้นส้มผักเด้อจ้า อันนี้ก็สิเป็นผักแป้นหรือผักกุ้ยช่ายนะคะ เวลาเราสิเก็บเราก็ตัดเอาเลยเด้อจ้า ตัดเอาแบบนี้เลย เดี๋ยวมันก็สิป่งขึ้นมาใหม่เนาะค่ะ เดี๋ยวเราสิไปคั้นใส่กับเนี่ยผักกะหล่ำปี กะหล่ำปีก็ปลูกเอง ผักแป้นก็ปลูกเองจ้า เดี๋ยวเราคั้นเป็นส้มผักแล้วก็สิมากินแซ่บๆเด้อจ้าพี่น้อง เห็นบ่นี่ อันนี้คือผักแป้นที่เราปลูกเอง ปลูกแค่สามกระถางก็กินปานใดจ้า เก็บมาก็เป็นแบบนี้เด้อจ้า เก็บเก็บฮ้อนฮ้อน ฮ้อนบ่คนถ่ายอะ คนถ่ายไม่ร้อนเท่าคนเก็บ ตัดเลยค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตก ถ้าเราบ่ตัดมันก็สิแก่เป็นดอก ฉะนั้นเราต้องตัดมันนะคะ ตัดแล้วแล้วก็สิไปคั้นส้มผักเสียบัดตานี้ กระถางเดียวจะเต็มกะละมังน้อยแล้ว อันนี้ก็สิ เนี่ย แต่ว่าก็สิเก็บเบิดทุกกระถางเลยค่ะ มันจะได้ปรุงใหม่ มันจะได้อ่อน
ได้ผักกะละมังหนึ่งแล้วก็เอาไปคั้นส้มต่อจ้าพี่น้อง ท่ากินเด้อจ้า